ข้าวผัดกุ้งหนึ่งชาม
ยังจะกินอีกเหรอคะ
มีปัญหาเหรอ
ไม่มีหรอกค่ะ
เดี๋ยวข้าวผัดกุ้งไม่เอาละ
จริงเหรอคะ
ขอเป็นเส้นเล็กต้มยำหนึ่งที่ ไม่ต้องฮะรีบไป
กลางแบบเนี้ย น้ามาลีก็ยอมมันพี่พีทก็ยอมมันอีก ผมไม่ไหวเว้ย
เฮ้ยอย่าไปหาเรื่องเขา
ไม่ได้หาเรื่องจะไปคารวะมันโอ้ยเนี่ยเท่ชอบเลย
กินเพลินเลยนะไอ้ยัน โอ้ยน้ำกระชอก
ใครเหยินฮะ ฟันข้าเลียงเป็นเม็ดข้าวโพด
ความชั่วของแกเนี่ยนะมันปกปิดยังไงมันก็เหมือนฟันของแกที่หุบยังไงมันก็ไม่มิด ฉันรู้แล้วนะว่าแกโดนไล่ออก
เอ็งเอาอะไรมาพูด
ไม่ยอมรับใช่ไหม นี่ แกต้องดูนี่
เฮ้ย มองไม่เห็นเลยไม่ชัดขอดูใกล้ๆหน่อย
แกแล้วสายตายาว
นี่มันหลักฐานนี่หว่า นี่ ฉีกหลักฐานทิ้งฮะไม่มีหลักฐานข่าวเนี่ยเองไปบอกใครใครก็ไม่เชื่อ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วทำยังไงดีโอ้ยโชคดีนะ ที่ก๊อปปี้ไว้อีกหนึ่งแผ่น
ของก๊อปปี้อย่างเงี้ยนะเว้ยมันไม่ใช่ของจริงไปบอกใครครับไม่มีใครเชื่อหรอก นี่ ฉีก ทำอะไรข้าได้
นึกแล้วว่าต้องเล่นอย่างนี้เลยก๊อปปี้มาอีกปึกหนึ่ง
นี่มึงคนละเครื่องถ่ายเอกสารกันเนี่ย ใจเย็นนะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เรารู้กันแค่สองคน ถ้าเองไม่บอกใครนะ ต่อไปเนี่ย ข้าจะแต่งตั้งให้เองเป็น ผู้ช่วยตรวจแฟลต กินฟรีอยู่ฟรีเอาเปล่า
ดีมากเอาครับ
อะไรนึกอะไรได้
เดี๋ยว ปกติเนี่ยหลังก็เป็นคนที่กินฟรีอยู่ฟรีไม่จ่ายเงินอยู่แล้วไม่ตกลง
เฮ้ยใจเย็นเอาอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปข้าจะใช้ไอ้พาทีเก็บเงินในแฟลตแล้วเรามาแบ่งกัน ถ้าได้1,000เองเอาไป20
ใช้เดือนนึงจะหมดไหมวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้ยความคิดชั่วชั่วแผนชั่วชั่วแบบเนี้ย ไม่เอาไม่ตกลง
เฮ้ยเอางี้มัน 70-30
ไม่เอา
เป็นคนดีมาก
ครึ่งครึ่ง 50-50ถึงจะเอา ว่าไงนี่
ตกลง ห้ามบอกใครนะ เจ๊มาลี <laughs> ฉันไม่ตรวจต้มยำแล้ว
จริงเหรอคะ โอ้ย
ขอเป็นเกาเหลาหูฉลามน้ำแดงชามใหญ่หนึ่งชุด
ว่าไงนะ
มีปัญหาเลย
ไม่มีค่ะ
เห็นนะ
ไอ้หลังมันไปนั่งกินกับผู้ตรวจแฟลตเฉยเลยอะ
อย่างเงี้ยต้องคุยให้รู้เรื่อง
เฮ้ยจะไปคุยอะไร
ก็จะไปคุยว่าลุงเหยินเนี่ยเขาทำงี้ได้ไงโหเจ๋งว่าชอบเลย ไอดอลเลย
วันนี้ผมไปตรวจมา มีหลายร้านทำผิดกฎ ขาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ผมเลยเสนอนโยบายจะต้องมีการปรับเงินกันบ้าง
แต่ว่าที่แฟลตของเราเนี่ยไม่เคยมีนโยบายแบบนี้เลยนะครับ
ก็คุณเป็นอย่างนี้ไงคนในแฟลตถึงได้เหลวไหลกันใหญ่ การปรับของเราอาจจะปรับไม่มาก อาจจะล้านละ100 200ฮะคุณต้องเข้าใจหน่อยแฟลตของเราจะได้มีระเบียบวินัย
เอ้าเจอพอดีเลยพี่หลังคือว่าอยากถามอะไรหน่อยดีจดหมายที่ผมให้พี่ไปอ่ะให้ลุงพาทียังอ่ะ
อ๋อคือตอนนี้เนี่ยน้องในท่านครับผู้ใหญ่เขากำลังคุยกันอยู่นะพี่หลังว่าไปหาซื้อไอติมกินสักแท่งดีกว่าไป
ไม่อ่ะ
แต่ว่าได้ข่าวมาว่าตอนนี้ไอติมออกรสใหม่นะหวานหอมมันน่าอร่อยมากๆนะ
โอ้โหงั้นต้องไปซื้อหน่อยแล้ว
ต่อไปพ่อหนุ่มคนนี้จะเป็นคนตรวจแฟลตแทนผม
ใช่ครับ เฮ้ย ทำไมกลับมาเร็วจังครับ
เอ้า เดี๋ยวถ้าพี่ไม่บอกเดี๋ยวผมไปถามลุงพาทีเองได้นะ
โอ้โหตายแล้วตายแล้วไอติมอะไรเนี่ยทำไมน่ากินขนาดนี้เนี่ยช่วยไปซื้อไว้ให้พี่หลังแท่งหนึ่งนะครับ
อยากกินก็ไปซื้อเองดิ
โอ้ย งั้นเอางี้ พี่หลังเลี้ยงครับ
โอ้ เดี๋ยวมานะครับรอสักครู่
ครับไม่ต้องทอน
ไอ้หลังเนี่ยเหรอครับ จะไว้ใจได้เหรอ
ดูตาก็รู้ ตาเขาใสซื่อบริสุทธิ์เหมือนผมไม่มีผิดเลย
ใช่ครับ เฮ้ยโอ้ยมาแล้วเหรอครับได้แล้วขอบคุณครับ
อ๋อลุงพาทีครับ
ไม่ไหวแล้วว้าย
อะไรครับไม่มีอะไรละเขาคงจะไปตรวจแฟลตแทนผมมาแล้วแม่พ่อหนุ่มคนนี้ขยันขันแข็งจริงๆผมนี่ดูคนไม่ผิดนะ
จ่ายค่าปรับพี่พีทำผิดตรงไหนไม่ทราบ
ก็นี่ไงครับ ผ้าที่ผู้ตรวจแฟลตเขาฝากมาซักเนี่ยไม่ทราบว่าซักกันยังไงขาดหมดเลย
ขาดตรงไหนฉันยังไม่เห็นเลย
โอ้โหนี่ดูซะดีๆขาดตรงไหนตรงนี้ จ่ายค่าปรับเลย
ไม่จ่าย
นี่ตัวนี้ก็ยังขาดนี่ตัวนี้
อะไรอ่ะ
เห็นคาตาเลยว่า
นี่ เราฉีกชัดๆเลยพี่เห็นน่ะ
นี่ตัวนี้ยังมีอีกนี่ตัวนี้ก็ขาดนี่
อย่า
เฮ้ย
ไม่ขาด
เฮ้ย
ดัง
ว้ายตายแล้วสกปรกจังเลยซักยังไงเนี่ยจ่ายค่าปรับมาเลย
ทำอย่างเงี้ยพี่จะฟ้องคุณพาที
ผมจะฟ้องผู้ตรวจแฟลตให้ไล่พี่พาทีออก จ่ายมา เร็วให้ไวให้ไว
เสร็จแล้วจ้า
อุ้ย ตายแล้ว ครีมนวดยี่ห้อนี้ดีจังเลยอะครับผมนิ่มๆยี่ห้ออะไรครับพี่สวย
ก็เชอรี่เนี่ยเขาทิ้งเอาไว้ให้อะจ้ะครีมนวดหมา อ๋อครีมนวลมากนี่จะเอาสักขวดไหมล่ะ
ถ้าให้ฟรีก็เอาครับ
แหม พูดเล่นเรื่อง
ตายแล้วพี่สวย
จ้า
ได้เวลาแล้วหลังต้องไปแล้วล่ะครับ
อ๋อ ค่าสระผมมาจ้า
อ๋อพี่สวยคือหลังลืมบอกไปว่าผู้ตรวจแฟลตเนี่ยเขาสั่งให้หลังมาตรวจร้านเสริมสวยพี่สวยเก็บเงินหลังไม่ได้
ถ้าไม่ให้เนี่ย ออกไปนอกร้านไม่ได้นะ
ข่มขู่กันแบบนี้เนี่ยร้านเสริมสวยหรือร้านคาราโอเกะครับ โอ๊ย นี่ ถ้าไม่งั้นเนี่ยรังจะฟ้องผู้ตรวจแฟลตให้ไล่พี่พาทีออก
ไอ้บ้านี่มาสระผมฟรีอีกเลย เร็ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ผู้ตรวจ โดนไล่ออก
พี่สวยครับพี่สวยเฮ้ยแย่แล้ว
อะไรหรอ
พี่สวย พี่สวยเห็นจดหมายที่หลังทำตกไว้หรือเปล่าครับ
จดหมายอะไรยังไม่เห็นหรอกอุ้ย
ไม่เห็น อะ เอ๊ะ
มองอะไร
พี่สวยอ่านหนังสือกลับหัวจะรู้เรื่องเหรอครับ
ก็ ฝึกอยู่เขาบอกว่าทำอย่างนี้แล้วอะสมาธิดี
จริงเหรอ น่าหนุกจังเลยฮะขอหลังลองบ้างครับ
ไม่ได้ โอ้ อ่านอยู่
แหมไม่ให้ก็ไม่ให้สิทำไมต้องดุกันด้วยเล่าหนังสือนะไม่ใช่ซิลิโคนยัดหน้าอกอะ
นี่เป็นจดหมายนะคะที่ผู้ตรวจโดนเจ้าของแฟลตไล่ออกแล้ว
อ้าวแล้วทำไมเป็นกระดาษถ่ายเอกสารล่ะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของจริงอะ
อันนั้นของจริงก็ป๋าไม่รู้แต่อันเนี้ยของจริงแน่นอน
อะไรอะครับ
บินที่อาคุณผู้ตรวจการมันมากินขนมร้านอ้วฟรีอ่ะ
อ้าว แล้วทำไมมีสองใบฮะ
ก็ใบแรกเป็นค่าของกินใบที่สองเป็นค่าเรียกขวัญและกำลังใจอ้วคืน
อันนี้ไว้ทีหลังเถอะครับเรื่องสำคัญเนี่ยคือกระดาษจดหมายใบนี้
ก็ว่านะมันมาเบ่งกินฟรีอยู่ฟรี ป๊อตก็บอกนัดแล้วมันแปลก
ๆผมจำได้นี่ว่านี่มันเป็นจดหมายที่ผมฝากไว้ให้พี่หลังแล้วเอามาให้ลุงพาทีไงครับ
งั้นแสดงว่าพวกเราอ่ะโดนมันหลอกมาโดยตลอดเลยนะครับแบบนี้ต้องรีบจัดการ
ใช่
ก่อนจะจัดการมันจัดการบินให้อัวก่อน
เฮ้ย เอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรหาเจ้าของแฟลตดู
ค่ะ เออทำไมฮะ
โปรดฝากข้อความไว้หลังสัญญาณเสียงนะครับ เฮ้ย เอางี้ ไปดูให้รู้เรื่องเลยดีกว่า ไป
ไป
อาจจะรู้ว่าถูกใจ